สวัสดีชมท่านนะครับผมอยู่ผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft Better EP สาม กันแล้ว ดูบรรยากาศที่เปลี่ยนไปสิครับ นี่ครับ นี่คือผมอยู่ biome เดิมแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือฤดูกาลนั่นเองครับ เพราะว่าฤดูกาลตอนนี้ก็คือมันเป็นฤดูใบไม้ร่วงครับบล็อกหญ้ามันก็เลยมีสีที่แบบเหมือนอยู่ใน biome ทะเลทรายแต่ไม่ใช่ครับ นี่คือฤดูใบไม้ร่วง ซึ่งมันจะมีผลกับต้นไม้ที่เอ่อมันจะรองรับเท่านั้นนะ ส่วนไอ้ต้นที่แบบมันเป็น mod อย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนสีอะไรมาก ดูใบไม้บ้านผมตรงนี้สิ โอ้โห เปลี่ยนสีแบบชัดเจนเลย ส่วนต้นไม้ที่เป็น mod เหรอ โอ้โห บางต้นยังเขียวเลย คือมันก็เป็น mod คนละ mod กันเนาะ มันก็เลยแบบอ่า อาจจะไม่รองรับกันบ้างก็ไม่เป็นไร และส่วนพื้นที่ตรงนี้เป็นสีแดงเฉยเลย ปกติแล้วตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่แบบสีเขียวสุดยอดมาก แต่มันไม่ใช่ครับ มันกลายเป็นสีแดงแบบโอ้โห น่ากลัวเลย ซึ่งใน อี พี นี้นะครับนะ ผมวางแผนว่าผมจะออกไปผจญภัยต่างโลกครับ นั่นคือ Nether นั่นเอง เออ ปกติผมจะเริ่มไปตอน อี พี สอง นะ แต่ว่ารอบนี้มันพิเศษหน่อยเพราะว่าผมเล่นแบบชิลๆไง และหลังจากสำรวจ Nether เสร็จ ผมก็จะไปปราบบอสพืชกันครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันต้องใช้อุปกรณ์เป็นจำนวนมากแน่ๆ อย่างเช่นธนู แน่นอนครับ มันคืออุปกรณ์สำคัญในการปราบบอสเลยเท่าที่ผมคิดว่านะ แต่ว่ามันก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่ธนูผมยังขาดไปครับ นั่นก็คือเจ้า Enchant Infinity นั่นเอง มันจะทำให้คันธนูสามารถยิงลูกธนูออกไปได้ไม่จำกัดนัด จนกว่าจะพัง แต่จำเป็นต้องมีลูกธนูในช่องเก็บของสักหนึ่งนัดก่อนนะ และมันไม่สามารถใช้งานร่วมกับ Enchant ซ่อมแซมอุปกรณ์อย่าง Mending ได้ ขอบคุณคลิปเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะ ซึ่งในตอนนี้เราก็จะไปตามหา Enchant Infinity กันก่อนครับ ก่อนที่เราจะไป Nether เอ๊ะว่าแต่มีคนบอกว่าวิธีใช้มันอาจจะเป็นคลิกขวาก็ได้ ไอ้ Charm of Life ดูสิ ไม่ได้ฮะ หรือว่ามันต้องใส่ในช่องไอ้พวกนี้ เออใช่ไหมอ้าวจริงด้วย มันเป็นเครื่องประดับห้อยเป็นสร้อยเลยทีนี้ โอเค ก่อนจะไปหาชาวบ้านเราก็ต้องเตรียมหนังสือมาด้วย ว่าแต่เรามีหนังสืออีกเล่มไหมวะ เผื่อว่าเราจะเอาไปแลกกับชาวบ้านอีก ดูเหมือนว่าจะไม่มีฮะ โอเค คงไม่มีจริงๆแหละ กระดาษสามแผ่นฟืบเรียบร้อยปาบมาให้ ว่าแต่นี่คืออะไร Emerald Geode คืออะไรวะ เฮ้ย What What คืออะไรวะเนี่ย โอ้โห เสียงเพราะซะด้วย แล้วแตกอะตอมได้ไหม ไม่ได้ อะไรครับเนี่ย เฮ้ย มันขโมยมรกตผมไปสี่ก้อนเฉยเลย แลกกับไอ้ก้อนเขียวๆนี่ โอเค มาเจ้าบอฉันขอหนังเลยนะ โอเค จากนั้นก็ทำหนังสือครับ ปึ๊บ ปาบ เรียบร้อย เอาไว้แลก enchant ครับผม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีชาวบ้านอาชีพกาดแล้วเหรอ หายไปไหนหมดอ่ะ รู้สึกว่าเหมือนชาวบ้านมันจะหายไปได้ฮะ ถ้าผมอยู่กับมันนานๆแล้วไม่ปกป้องมัน โอเค เอาเป็นว่าผมขอ farmer แล้วกัน มา ได้เวลาเปลี่ยนอาชีพแล้วลุง อ่ะ แล้วก็เปลี่ยนอาชีพซะ นี่ ทำอาชีพบรรณารักษ์ซะ และฉันขอ enchant ดีๆ Stasis ใช้กับ Slingshot คืออะไรวะ เอ้ยดูสิ โอ้ Mending ของดีเลยนะเนี่ย สิบสี่ มรกตเอง Mending ก็อยากได้ Infinity ก็อยากได้ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งว่ะ ต้องการ Infinity ไม่ใช่ Mending ตอนนี้ เออ Infinity สิบห้ามรกตเยี่ยม ลุง ผมจะไปหาตังมาเพิ่ม ว่าแต่จะออกไปยังไงทีนะ แค่ตามหามรกตให้ครบ สิบห้า ชิ้น เราก็จะได้ Enchant Infinity แต่ก่อนอื่นเลย เราก็ต้องไปที่หมู่บ้านใหม่ก่อน เดี๋ยวเราไปตรงนี้กัน Set Waypoint ดูซิไกลไหม เก้าร้อย กว่าบล็อก โอเค ไม่ไกลหรอกสำหรับนักเดินทางนะ อีกแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น นี่ข้ามมาตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว อีกกูดูนี่ เฮ้ยลองไปดูดีกว่า เฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย คืออะไรวะ อ้าวนั่งได้ด้วย เฮ้ย ขี่ได้ อ้าวหีบเต้นได้ด้วย เอามา สุดยอด สเก็ตหีบเต้น และแล้วก็ถึงบ้านชาวบ้านสักทีว่าแต่มีใครสักคนอยู่ไหมเนี่ย เอ้ยนั่นไงชาวบ้าน เห็นแล้ว ดูสิ มีมรกตให้ฉันไหม แต่ก่อนอื่นเลย มาหมู่บ้านใหม่ อย่าลืมเปิดแท่นวาร์ปด้วย เรียบร้อยครับ เปิดแท่นวาร์ป หมู่บ้านแรกยังไม่ได้เปิดเลยเพราะว่าผมไม่ได้สนใจมัน ไม่มีของให้ฉันขโมยเลยเหรอ นอกจากข้าวเนี่ย เฮ้ย อาชีพกาด โอเค ยังอยู่ แปลว่าตรงนี้เป็นพื้นที่เปิดใหม่ ระหว่างนี้ก็ทุบข้าวไปครับ เผื่อ farmer บางตัวมันจะรับแลกข้าว โอเค ตรงนั้นมี farmer อยู่ เราจะไปดูซิว่าเขารับแลกข้าวเป็นมรกตไหม ดูซิ ฟึบ ไม่รับแลกข้าวเป็นมรกตเหรอ โอเค ฉันจะทำแบบนี้จนกว่าแกจะรับแลกข้าวเป็นมรกต ปึ๊บ มันไม่ยากหรอกนะ แค่ เอ้ย นี่ไงมาแล้ว โอเค เยี่ยมเลย แตกอะตอม เอามรกตมา สิบ อัน สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วก็อันอีกอันนึง ปึ๊บ เรียบร้อย โอเค สิบหก อัน แล้วก็ได้เวลาแลก Enchant Infinity ผมจะได้ยิงธนูได้ไม่จำกัดนะ ตับ เรียบร้อย ว่าแต่ก็ตีบวกธนูก่อนแล้วกัน รอบนี้ขอเป็น Unbreaking ด้วย จะได้แบบยิงได้นานๆ Unbreaking สอง เยี่ยม ผมได้ธนูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือตามหา Obsidian เพื่อเปิดประตูไป Nether กันครับ โอเค ขุด Obsidian ครับงานนี้ สิบสี่ ก้อน แล้วก็ก้อนสุดท้าย ขอดีๆ เน้นๆ สิบสี่ เรียบร้อยเกือบตกลาวา โอเค มาทำประตู Nether กันครับ แล้วก็จุด ปัง เรียบร้อย ทางเข้า Nether ตรงนี้มันจะ work เหรอวะ โอเค ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวค่อยย้ายก็ได้ ตรงนี้แล้วกัน ขอให้เป็นที่ดีๆ กินมันกัน ไม่เกิดที่อันตราย นี่ฉันจะเจอเอปากแดงอีกใช่ไหมนะ อ๋อ ไม่ใช่ มันโหลดฉากอยู่เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไร เอ้า โอ้โห มาตะโกนอะไรตรงนี้ ไอ้แก๊สตกใจหมด อ่ะ ธนูไม่ออก เออ โอเค โดน jump scare ตอนมาไอ้บ้า ว่าแต่ไอ้ที่มันเรืองแสงนี่คืออะไรวะ หิ่งห้อยเหรอ อ๋อ มันชื่อ firefly เก็บใส่ถังได้ไหมอ่ะ อ้าว ไม่ได้ โอเค ถังน้ำไม่มีประโยชน์ที่นี่ เออ ว่าแต่นี่คืออะไร เดี๋ยวนะ แร่ lapis what lapis มาอยู่อะไรใน Nether มันไม่ควรจะอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ เอ้ย ว่าแต่เราขุดดิ lapis จิ๋ว ขุดแร่ lapis ได้ lapis จิ๋วมา น่าจะต้องเอามารวมกันเก้าก้อนเหมือนแร่ทอง เฮ้ย อะไร End Goblin Trade เฮ้ย Goblin ใน Nether เป็นดีของ The End เหรอ ไม่มี Nether Goblin ใช่ไหมเฮ้ย ว่าแต่มีของอะไรแลกบ้างอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหายไป โอเค อันนี้ขวาน diamond กับแร่ Netherite Ingot ยี่สิบสี่ จะได้ What หมอลับซิ่งภาคเจ็ด กับ Unbreaking ภาคเจ็ด Sharpness Mending นี่มันขวานโคตรอภิมหาเทพ เฮ้ย ไม่อยากให้หายไปเลย แต่ฉันจนอยู่ โอเค คงต้องมีสัก part ที่ผมทำฟาร์มอะไรบ้าๆบอๆแล้วล่ะ นอกจากผจญภัยแล้วเนี่ย และนั่นตัวอะไรวะนั่นน่ะ อืม ไม่รู้แฮะ ขอยิงมันก่อน มันเป็นมิตร มันไม่เป็นมิตรอย่างแรง มันระเบิดได้ มันคือ creeper เกิดที่สูงจังแฮะ ว่าแต่ผมจะลองลงไปดูสักหน่อย เอ้ยเดี๋ยว เปิดแผนที่สิ เอ้ยนี่ไง Nether Fortress ตรงนี้แหละ เอ้ยเดี๋ยว แต่ก่อนอื่น ขอลองไปสำรวจด้านล่างก่อน ผมน่าจะพกบันไดมาด้วยฮะ อ้าว เออ ลืมไปเลย ที่นี่ต้องใช้ของทอง ผมลืมไป ผมต้องใส่หมวกทองมาด้วยเพื่อให้ผมปลอดภัยจากพวก piglin เข้า Nether ครั้งแรกมันก็จะเบอร์เบอร์หน่อย ต้องหาวิธีลงไปให้ได้ ตรงนี้ผมขุดเร็วอยู่ น่าจะได้ ระวังอย่าโดนเจ้า Zombified Piglin ก็พอ โอ้เพียบเลย ตรงนั้นมีป่าสวยงาม ว่าแต่มันคืออะไรวะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ๋อ พิษ เมื่อกี้ผมเหยียบอะไรวะ หรือว่าผมเหยียบไอ้นี่วะ ลองดีที่ โอ้โห พิษจริงด้วย พิษเลเวลสี่ กะฆ่าให้ตายเลยนี่หว่า ทุบออก ทุบออก โคตรอันตรายพวกนี้ อะไรวะเนี่ย Eyeball Block ไว้ทำอะไรวะ เฮ้ย ทุบไปด้วย อ๋อ มันเป็นต้นตานี่เอง อ้าว มีน้ำตาหยดลงมาด้วย แปลว่าสามารถหาน้ำได้จากมันใช่ไหมเนี่ยถ้ามีน้ำหยดลงมา ตรงนี้สามารถฟาร์มน้ำได้เลยนะ เพราะว่ามีต้นตาอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ Geode เหรอ ผมลองขุดไปดูดีกว่า เผื่อจะมีอะไรน่าสนใจ มีหิน tuff โอเค แล้วก็หิน Quartz Geode What ตัวอะไรวะนั่นน่ะ Amethyst Golem น่าสงสัยฮะ ดูสิ ลองยิงดิ ยิงได้ด้วย เออ ยิง เอาให้ตายอ๋อ Quest complete คิว อาร์ เอ็ม Geode Golem What มี quest ด้วยเหรอ ทำมาได้อะไรวะ ได้ เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย แต้ม มันเป็นควอตแบบ Geode หรือเปล่านะ หรือว่ามันเป็นแร่ควอตวะ ฮึบ ใช่ไหม เฮ้ย อ้าวจริงด้วย Nether Quartz แสดงว่าก็หา Nether Quartz ได้เรื่อยงั้นสิ เพราะว่ามันมี Geode Quartz อยู่ นี่ปักได้ไหมนะ ปักไม่ได้ด้วย <laughs> โอเค ได้แร่ควอตมาฟรีๆเลย เออมามีแต่ของแปลกๆไว้ที่เนี่ย มี Amethyst Golem ด้วย ต้องเอาบล็อก Amethyst กับฟักทองมาสร้างเป็น T-post หรือเปล่านะ มา เดี๋ยวเราไปที่ Nether Fortress กันเถอะ เอ๊ะจะว่าไปทางไปมันก็น่าจะอยู่แถวๆนี้สินะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อทิศนี้ โอเค เดี๋ยวหมุด waypoint ไว้ก่อน set waypoint ลงไป แต่ทีนี้ก็ได้เวลาของค้อน เอาค้อนมาทุบ เอ๊ะจะว่าไปนะ ทำไมผมไม่ทำ Obsidian Hammer วะ ขุดได้ตั้งหมื่นกว่ารอบ โอเค เดี๋ยวลองเชื่อใจเจ้าค้อนนี้ดูก่อน ดูซิว่ามันอาจจะถึงก็ได้ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย ค้อนเหล็กพังแล้ว สงสัยงานนี้ต้องได้ใช้ค้อน Obsidian วะครับ มันน่าจะทำอย่างนี้นะ ใช่ไหม ตึ๊บ เออ จริงด้วย ใช้ห้าก้อน โอเค Obsidian Hammer ปัง เรียบร้อย แหม ได้ Advancement มาด้วย ใช้ได้ประมาณหมื่นกว่ารอบ เพราะว่าผมเคยใช้อยู่ตอนอยู่ฟาแลนด์ ชึบ โอเค สองหมื่น รอบ มา ผมมีค้อนสองอัน double ค้อน มา Enchant อะไรก็ได้ แต่ขอดีๆนิดนึง Efficiency เอามา โอเค อันนี้ก็เน้นถึกแล้วกัน ถึงจะมีเอฟเฟกต์นิดเดียวก็เอาครับงานนี้ เออ ก็ยังถือว่าเร็วอยู่นะ โอเค เรียบร้อย นั่นแหละ Nether Fortress ต้องไปให้ได้ ไม่ว่าแต่เสียงอะไรวะ อันนั้นเหรอ ตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ Wither Skeleton เหรอ โอเคกำลังจะถึงแล้ว อ่ะ Terrible Fortress ทีนี้ก็หาเจ้า Blaze แล้วก็จัดการมันซะ ผมจะได้เอาแท่ง Blaze ไปทำอุปกรณ์ต่างๆที่มันเจ๋งมาก อ้าวโบกมือทักทายได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ลูกๆเหรอ เป็นเด็กเป็นเล็ก อย่ามายุ่งกับตรงนี้ ต้องสอยมันจากระยะไกลฮะ อย่า summon พวกมาเพิ่ม มันอันตรายเข้าใจบ่โอ้ย เรียบร้อยละ kill Necromancer ตัวเมื่อกี้น่าจะชื่อว่า Necromancer โอ้ยวันนี้เจ้า Blaze แกคงไม่ drop อ้าว drop เฉยเลย เดี๋ยวไปดู Necromancer ก่อนดีกว่า โอ้ Wither Skeleton เยี่ยม เฮ้ย เดี๋ยว Enchant Book นี่เอออ้าว เฮ้ย กระดูกดำ โอ้โห สุดยอดมาก อ้าว แก๊ส ไม่ต้องเผือก จะอึ้งอะไรก่อนดีวะเนี่ย โอเค เอาหนังสือมา ว่าแต่มันหนังสืออะไรวะ Power สาม โอ้โห เอามาอัปเกรดให้ธนูครับงานนี้ แต่ก่อนอื่นไปเก็บเจ้าแท่ง Blaze กัน เย่ ได้แท่ง Blaze มาแล้ว Into Fire เอ๊ะกระดูกดำนี่ชื่อว่า Wither Bone นะ เอาไว้ทำอะไร Withered Bone Block โอเค มันน่าจะเอาไว้ทำให้เกมมีความสมเหตุสมผลมากขึ้นมั้ง <laughs> ผมยังตกใจเลย ตกใจกว่าหนังสือ Enchant อีก กระดูกสีดำ ชอบเวอร์ชันนี้ว่ะ โอ้ย Blaze เอ้ยเฮ้ยอ่ะ ฝั่งนั้นก็มีล่ะ เออ กระดูก เอ้า หัว เออ ดี ได้หัว Wither มาแล้ว ไม่ได้มันมันง่ายอย่างวะ ดาบผมก็ไม่ได้มี looting ซะหน่อย เออ กระดูกดำมา แล้วก็ได้เวลาฟาร์ม Blaze อะไรวะนั่นน่ะ ถือโล่มาเหรอ โล่แพ้ขวาน โล่มันแพ้ขวานเข้าใจไหม นี่แน่ ตีทะลุ โอ้ย ระเบิดได้ด้วย ไอ้ตัวที่ระเบิดได้ควรมีแค่ creeper ก็พอนะ เกาะเพชรจะพังในสักวันนะเนี่ย ต้องหา Enchant Mending มาด้วย ตรงนี้ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันจะได้ไม่กวนผมอีกนานเลย และอีกอย่างนึงที่เราต้องหาก็คือเจ้า Nether Wart ยังไม่เจอเลย เอาไว้ทำน้ำยานู่นนี่นั่น ต้องตามหา Nether Wart Nether Wart อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงบันไดเนี่ยแหละ ตรงนี้ไม่มีฮะ เอ้ย ตรงนี้มีหีบดูสิอู้เพชร เยี่ยม แล้วนี่อะไรเนี่ย power เจอแต่ enchant ทรงพลัง แต่ขอเก็บของโง่ๆหน่อย Nether Wart อยู่ไหนวะ นี่อะไรเนี่ย Blue Obsidian What เดี๋ยว มี Obsidian สีน้ำเงินด้วย ไว้ทำอะไรวะ ดูสิ อ่า Obsidian สีน้ำเงิน โอเค ขุดนานเหมือนกันไอ้บัสเราได้ Obsidian เคร่งขรึมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสือ Blue Obsidian เอ้ยได้ไง Nether Wart เยี่ยมคราวนี้ก็ทำน้ำยาได้ละ แล้วก็ขุดมาซะเจ้า soul sand เอาไว้ปลูกเจ้า Nether Wart โอเค ทางมีไว้พังครับปึ๊บ อะไรวะเนี่ย Blue Bomb ระเบิดสีน้ำเงิน เอาไว้ทำอะไรวะ Sweeping Edge สาม โอ้โห เวลสูงสุดเอามาครับ เออ ว่าไปเอามาลองเล่นดูหน่อยดีกว่าอ่าดูซิใครจะเป็นเหยื่อผู้โชคดีของฉัน แล้วมันใช้ยังไงวะ โยนเหรอ อ้าว จริงด้วย ไหนดูซิ โอ้โห มันก็ใกล้ตายแล้วนี่ปึ๊บ อ้าว ทีงี้ไม่ระเบิดวะ หมดที่ให้สำรวจแล้วเหรอวะ เฮ้ย Nether Fortress ก็ใหญ่ฮะไม่ว่าแต่มี biome อะไรวะเนี่ย เขียวๆเต็มเลย แล้วมันเป็นทางเชื่อมกับเจ้า Nether Fortress ด้วย น่าสนใจฮะ สีเขียวมันน่าไปกว่าสีธรรมดาอีกแล้ว เอ้ยว่าแต่ไอ้นี่คืออะไรวะ เห็นมาสักพักแล้ว Nether Cactus Cactus แปลว่ากระบองเพชรใช่ไหม จริงด้วย ถ้าเป็นกระบองเพชรมันต้องมีฟังก์ชันนี้ เออ เอาเนี่ยกัน ดูสิ เออ กระบองเพชรจริงด้วย เออ โอเค มาถึง biome เขียวๆนี่สักที หิมะตกใน Nether เหรอ ฝุ่นอะไรเนี่ย ตรงนี้เป็นหมอกสีฟ้าแฮะ สันนิษฐานว่าที่นี่น่าจะหนาวมาก ถ้าอยู่ที่นี่นานเกินไปอาจแสบตาได้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่คลิปนี้ มาดูฝั่งเขียวกันบ้างครับงานนี้ ว่าแต่ biome นี้ชื่ออะไรวะ biome Brimstone โอเค นอกจากไฟสีเขียวแล้ว มันยังมีอะไรพิเศษอีกบ้างวะเนี่ย นอกจากทางขรุขระแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรฮะ จากนี้ผมคิดว่านะคงไม่มีอะไรให้สำรวจใน Nether Fortress แล้วล่ะ เดี๋ยวขอกลับไปที่ฐานก่อนแล้วกัน ผมไม่คิดว่ามา Nether ครั้งนี้จะได้ Enchant มาด้วยนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีเลย โอเค แล้วก็ได้เวลากลับบ้านกัน วันนี้เท่าไหร่แล้วดูสิ วันที่ หกสิบสาม โอเค ยังไม่เข้าฤดูหนาว ลอง Enchant กันดีกว่า ดูซิมันกิน เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ ปึ๊บ ตึ๊บเขาให้ กิน เอ็กซ์ พี สิบ แต้ม แล้วก็ได้ power สี่ คุ้มสุดๆครับงานนี้ และก่อนจะไปปราบบอส ผมขอทำเจ้าแท่นปรุงยาหน่อยแล้วกัน แล้วก็ปรุงยาพิเศษอีกนิดนึง โอเค แท่นปรุงยาก็ทำอย่างนี้เนาะ ชึบ ปาบ เรียบร้อย ตั้งไว้ตรงนี้ ตึ๊บ นี่ได้มาแล้ว แล้วก็ขวดแก้วอย่าลืม หนึ่ง สอง สาม ชึบ แล้วก็ไปหาตักน้ำที่ไหนก็ได้ แล้วก็ทำน้ำยาทำงานนี้ เออ ตึ๊บ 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 แล้วก็ใส่ Nether Wart ลงไป ชึบ อ้าว ลืมเจ้าผง Blaze ลืมไป มันต้องใช้ผง Blaze ด้วยเวอร์ชันใหม่ ค้ามา ฟึบ เออ แล้วก็ใส่ไป รีบๆทำงานเถอะ เยี่ยม ทำน้ำยา speed ครับงานนี้ เราจะเน้นแบบใช้งานยาวๆ โอเค เรียบร้อย เออ Advancement ขึ้น มา เอาเตียงไปด้วย เผื่อตาย โอเค แล้วก็ได้เวลาไปปราบบอสกันครับ มา ดื่มน้ำยา speed ลงไป แล้วก็ใส่เกียร์ครับ วิ่งไปหาบอส ผมจำได้บอสมันอยู่ที่ถ้ำน้ำแข็ง ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้าถ้ำนะ แต่ว่าน้ำแข็งมันละลายก่อน ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ นี่แหละ ถ้ำนี้แหละ ผมจำได้ ถ้ำนี้มันมีบอสพืชอยู่ อยากรู้ไงว่าบอสมันจะแข็งแกร่งแค่ไหน มันจะต้องมีเจ้า blossom อะไรสักอย่าง เจอสักที Spore Blossom แหม หาซะทั่วเลย เออ เอาว่ะ เจอ Void Blossom สักที อันนี้ก็ลงไปซะ ฮึบ โอเค เจอทางแล้วจ้า หาตั้งนานไอ้บ้า โอเค มา โดบน้ำยาก่อน ฮึบ เรียบร้อย แล้วก็ set spawn point เอาไว้เผื่อผมตาย ดูสิมันจะขนาดไหน ได้เวลาปราบบอสกันแล้ว โอ้ย โอ้โห บอสมันเปิดก่อนเองนะ อ่า ได้เวลาปราบบอสกันแล้ว โจมตียังไง เออ ยิงไปซะ เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ สามจังหวะ มาอีกแล้ว เดี๋ยว ถอย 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 อุ้ย โดนอีกแล้ว โอ้ย ไม่เบาแฮะตัวนี้ โอ้ย อะไรอีกเนี่ย ตรงพื้นเหรอ สามรอบ เล่นลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ตรงพื้น สามรอบ โอเค ยิง ชึบ ปับ ตัวนี้จะพลาดไม่ได้ อะไรอีกเนาะทีนะ เฮ้ย นี่เหรอ โอเค ทุบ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  อะไรไม่รู้อะ เหมือน Ender Dragon แหละ เอ้ย ต้องทุบให้หมด ทุบให้หมด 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 โอเค เรียบร้อย โอ้ โอ้ สีเขียว พิษแน่เลย โอ้ย กว้างชะมัด ต้องจับจังหวะให้ดี เดี๋ยวมันจะปล่อยน้ำมาอยู่ โอ้ย นั่นไง ต้องลองตรงพื้น มันจะมีสามรอบ โอเค ยิง หนึ่ง สอง โอเค ปัง ปัง ธนูชั้นแรง อ้าว มีโกงด้วยเหรอ โอเค รีบทุบรีบทุบรีบทุบ ทุบช้าจังวะ ไม่รู้คืออะไรทุบก่อน โอ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แต่หลบอยู่หลังกรงได้แฮะ อ่ะ สบายหน่อย รีบยิง หนึ่ง สอง สาม เออ เป็นบอสที่สักว่าจะตีไม่ได้นะโอเค เข้าเฟสสุดท้ายซะ โอ้ย จะมาไม้ไหนอีก อ่า เปิดกรงนี้อีกแล้ว หลบอยู่หลังกรง เราจะไม่เป็นไร โอ้ย ทุบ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 โอเค เรียบร้อย effect speed มีประโยชน์ก็วันนี้เนี่ยแหละ โอ้ มันปิดทุกอันเลยนี่หว่า เรียบร้อย กันทั้งชั้นทั้งเองว่ะ มันปล่อยขึ้นผลไม้ออกมาได้ โอเค ทุบให้หมด เรียบร้อย หืม เสร็จฉันแหละรอบนี้ ฮึบ อะไรอีก สามรอบ สามรอบ เอ้ย หนึ่ง สอง ตายซะ ว้าว เน่าตายไปซะไอ้พืชบ้า ได้อะไร อะไรบ้างเนี่ยฮึบอันนี้คือ Void Thorn คืออะไรวะ แล้วนี่อะไร Crystal Fruit ลองดูสิ เออ กินได้ด้วย โอ้ มีสถานะถึกด้วย โอเค ดูสิ ในสมุด quest โอเค มาได้มาสมุด quest เอาโทเทมมาให้ฉัน หยิบ เอ็กซ์ พี มาด้วยแล้วก็ spear ไหนดูสิ นี่แน่ฮึบ ก็ใช้ได้นะ ว่าแต่ชุดเกราะ โอ้โห จะพังแหละไม่พังแหละ ต้องรีบกลับไปซ่อมด่วน แล้วก็โทเทมตรงนี้ก็ติดไว้ตรงนี้ซะ มันเป็น enchant totem อะไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้มากกว่าโทเทมปกติหรือเปล่า แต่ว่าบอสนี้มันค่อนข้างง่ายเลยนะ แล้วก็สนุกด้วย มี pattern การตีแบบเข้าใจง่าย โอเค ทีนี้ก็ได้เวลากลับบ้านครับงานเนี้ย โอเค กลับถึงบ้านสักที เดี๋ยวสร้อยหายไปไหน Charm of Light เมื่อกี้มันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างแน่เลย มันถึงได้หายไป ผมว่านะ ดูจากสภาพชุดเกราะแล้วนี่ คงต้องได้พักรบกันอีกสักพักหนึ่งเลย ก็เอาเป็นว่านะครับนะสำหรับ อี พี หน้าก็อาจจะเกี่ยวกับชาวบ้านหรือไม่ก็ฟาร์มอะไรสักอย่างนั่นแหละ